มาฉีดวัคซีนนะครับ โดสแรกของ Sinovac ที่โรงพยาบาลหนองหานนะครับ วันที่ สอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉีดเสร็จแล้วนะครับ ร้อนมาก ตอนนี้เหลือแต่หมอแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่กำลังทยอยฉีด ตอนนี้ฉีดเสร็จแล้วนั่งรอ observe อยู่นะครับ นี่ ชิลมากไม่เป็นอะไรเลย สบายมาก สามสิบนาทีผ่านไปนะครับ ไม่มีอาการอะไรหลังจากนั่งรอ observe เสร็จก็ กลับมาทำงานต่อหน้าคอม ไม่มีอาการไม่รู้สึกปวดแขน ปวดอะไรปกติมาก อยากให้ทุกคนไปฉีดกันนะครับ ถ้ามี ถ้าถึง รอบของประชาชนคนทั่วไปหรือ รอบของ เอ่อเป็น คนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป หรืออะไรก็แล้วแต่ในรอบถัดๆไป อยากให้ ไม่ต้องกลัวอะไรอะครับ เพราะว่ามันไม่มีผลอะไร ตอนวันนี้เจ้าหน้าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องฉีดประมาณ แปดสิบ กว่าคน ไม่มีใครเป็นอะไร ไม่มีเป็นลม ไม่มี ผลข้างเคียงอะไรเลย สักคนนะครับ อยากให้ทุกคนได้ฉีดเพื่อ ภูมิคุ้มกันเพื่อเอ่อ ร่างกายที่แข็งแรงของพวกเรานะครับ หรือว่าถ้าใครอยากรอเป็นวัคซีนตัวอื่นก็รอได้แต่ก็จะ น่าจะนานหน่อย เพราะว่า มีคนสัมปทานเอาไปแล้ว ยี่ห้อเดียวเท่านั้นในประเทศไทย ก็อย่างที่น่าจะรู้กันอยู่เนาะ ก็วันนี้แค่นี้บาย